สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ถ้าหากเปรียบความรักเหมือนการเดินทาง และความรักของคนทั้งสองคนเดินมาถึงจุดจุดหนึ่ง อาจมีสัญญาณต่างๆบ่งบอกว่าเส้นทางความรักของคุณทั้งสองคนไม่ได้ราบรื่นสวยงามเหมือนตอนรักกันใหม่ๆอีกต่อไปแล้ว แม้จะเป็นแค่สัญญาณเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ แต่คุณรู้หรือเปล่า ไม่ว่าหากสัญญาณเหล่านั้นเริ่มเกิดขึ้นบ่อยๆ สะสมโถมทับขึ้นมาเรื่อยๆ และมันมากจนเกินไป บางทีอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้เป็นนัยๆว่าความรักครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นหากคุณรู้จักสังเกต และพยายามประคับประคองแก้ไขตั้งแต่ยังไม่สาย บางทีความรักครั้งนี้อาจจะกลับมาสวยงามอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงนำข้อมูลดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าความรักเริ่มเปลี่ยนไปมีอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้รับมือทันนะครับใน หก สัญญาณที่บอกว่าความรักของคุณเริ่มเปลี่ยนไปนะครับมาเริ่มกันที่ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยจากเมื่อก่อนที่เร่งวันเร่งคืนให้ถึงวันหยุดเร็วๆเพื่อที่จะได้มีโอกาสออกไปเที่ยวเล่นดูหนังฟังเพลงจิบกาแฟแต่มาวันนี้กลับรู้สึกว่าทำงานมาทั้งอาทิตย์ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ววันหยุดก็อยากจะพักผ่อนนอนหลับบ้างทำไมจะต้องออกไปข้างนอกใช้พลังงานให้มันเหนื่อยเพิ่มสัญญาณนี้นอกจากความเหนื่อยล้าทางกายแล้วอาจจะหมายถึงความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจที่คุณเริ่มมีต่อกันด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นอย่าปล่อยให้สัญญาณดังกล่าวเรื้อรังไปมากกว่านี้จนบางครั้งมันอาจจะทำให้เบื่อหน่ายและมองไม่เห็นความสำคัญของกันและกันอีกต่อไปเลยนะครับสอง รู้สึกเบื่อทำไมเรื่องราวของเขาถึงมีแต่เรื่องน่าเบื่อหน่ายทั้งนั้นจากเมื่อก่อนแค่ถือสายทิ้งไว้เฉยๆไม่ต้องพูดอะไรกันมากก็มีความสุขอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้พอเขาโทรมาก็เริ่มหงุดหงิดรู้สึกเบื่อหน่ายอย่าว่าแต่คุยกันเหมือนก่อนเลยนะครับแค่ลำพังจะอยู่ในสายด้วยกันเหมือนเดิมก็เริ่มไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นหากคุณมีอาการแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณเริ่มหมดความสนใจในตัวเขาแล้วนะครับและกำลังตีตัวออกห่างจากอาการเบื่อหน่ายเหมือนที่เป็นอยู่นะครับสาม รู้สึกอึดอัดตอนแรกเริ่มรักกันใหม่ๆการได้อยู่ใกล้ชิดกันและหมั่นโทรหาพูดคุยกันทุกๆสามเวลาเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามาโดยตลอดแต่เมื่อสัญญาณความรักเริ่มเปลี่ยนไปการที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดหรือว่าพูดคุยกันบ่อยๆกลับทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่อยากที่จะอยู่ใกล้และติดต่อกันจากที่เคยคิดว่าพฤติกรรมก่อนหน้านั้นเป็นอะไรที่หวานแต่ตอนนี้กลับมองว่าเป็นเรื่องที่น่ารำคาญสุดๆเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณความรักที่มีทีท่าจะไปไม่รอดถึงฝั่งเช่นกันนะครับสี่ รู้สึกขัดใจตอนรักกันใหม่ๆไม่ว่าคนรักจะทำอะไรก็ดูถูกใจคุณไปซะทุกอย่างแต่หลังๆเมื่อหัวใจคุณเริ่มเบื่อหน่ายและมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปต่อให้เขาพยายามเอาใจแค่ไหนมันก็กลับกลายเป็นตรงข้ามกันไปหมดการที่เขาทำอะไรแล้วคุณรู้สึกว่าขวางหูขวางตารู้สึกขัดใจอยู่ตลอดสัญญาณนี้ก็ทำให้ความรักเริ่มไปต่อไม่รอดแล้วเช่นเดียวกันนะครับห้า รู้สึกเฉยๆหากการนัดพบเจอกันของคุณกับเขากลายเป็นเรื่องที่เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้ไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยไม่มีการพยายามที่จะหาวันว่างให้ตรงกันนั่นก็แสดงว่าคุณหมดความรู้สึกพิเศษในตัวเขาแล้วยังไงครับ หก รู้สึกขาดความเป็นส่วนตัว เมื่อความรักเป็นเรื่องของคนสองคน การที่ใครสักคนรู้สึกว่าการใช้ชีวิตด้วยกันแล้วขาดความเป็นส่วนตัว น่าจะเป็นอาการที่อันตรายที่สุด เพราะใครอีกคนอาจจะต้องเรียกร้องอิสระและโลกส่วนตัวของตัวเองกลับคืนมา นั่นหมายความว่าโลกใบนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องมีใครอีกคนอยู่ด้วยอีกต่อไปแล้วก็เป็นได้นะครับ หากพบอาการเช่นนี้ในความสัมพันธ์ นี่ก็คืออีกหนึ่งสัญญาณอันตรายที่ควรเตรียมตัวเตรียมใจเจ็บไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพบ หก สัญญาณความรักที่เริ่มเปลี่ยนไปเหมือนที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากกัน ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าจะทำอย่างไรกับเส้นทางความรักครั้งนี้ต่อไป เพื่อนๆยังอยากอยู่ร่วมเดินทางกับเขาอยู่ไหม อยากมีเขาอยู่ในชีวิตเหมือนเดิมต่อไปหรือเปล่า ลองถามใจตัวเองดีๆอีกครั้งนะครับ เพราะอาการเบื่อหน่ายหรือว่ารู้สึกแค่ไม่พอใจในเรื่องบางเรื่อง อาจจะไม่ใช่สัญญาณการหมดรักเสมอไป ลองทบทวนหัวใจตัวเอง หากพบว่ายังรักกันอยู่ก็หันหน้ากลับไปประคับประคองรักครั้งนี้สมัย ไม่แน่นะครับว่านี่อาจจะเป็นรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็เป็นได้นะครับ ด้วยความหวังดีจาก Nakashima Mark Channel
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ